ครับ ไปช้าครับตอนนี้ออกขวามาครับสมรักเดินชนครับแล้วก็
โอ้ย
ไม่ได้ครับมีบอลเลยมา
จะติด เด้าครับ
ด้า
วันค่าที่ทุกคนไม่ ฝั่งนู้นนะกรรมฐานน้ำมูกน้ำตาไหลกันไปแล้วไอ้ควันนะ
เริ่มจุดแล้วบอกไม่รู้มันลุกมา
เพราะว่ามันจุดไปแล้ว
เซ็ตกันแทบไม่ทันเลยนะ
มันลุกมาแล้ว
บุกได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เก็บค่าผ่านประตูได้ 173,000
หักเข้าไปได้ครับ หักเข้าไปได้ครับ สรุปว่าสุริชัยเนี่ยเขาจะไม่ยิง จริงๆนะครับผมว่าให้น้องเขา สั่น น่าสงสาร
เป็นความผิดพลาด ของหลังครับที่ปล่อยให้บอลตกแล้วก็ทางด้าน ณเดชน์ปีเข้ามาให้ ครับจับบอล
นะครับเป็น2ประตูที่มีค่ามากทีเดียวอันนี้ก็เรียกว่าของแท้ นะครับ เข้าไปใน Facebook